ชัดเจนว่าธุรกิจสุขภาพคือเครื่องยนต์เศรษฐกิจของไทย ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด มีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาล ในปี 2565 คาดการณ์ว่าไทยมีรายได้จากกลุ่มธุรกิจข้างต้นกว่า 1.8 แสนล้านบาท และจะพุ่งสูงกว่า 2.5 ล้านล้านบาทในอีก 10 ปีข้างหน้า ส่วนสำคัญมาจากเทรนด์ของโลกสมัยใหม่ ที่ประชาชนให้ความสำคัญกับสุขภาพมากยิ่งขึ้น เป็นโอกาสทองของอุตสาหกรรมสุขภาพ ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากการกำกับดูแลของนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ได้เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนภาคเอกชนสู่ความสำเร็จ ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจในการศึกษา วิจัย พัฒนาทางห้องปฏิบัติการ ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ จึงสามารถสนับสนุนอุตสาหกรรมด้านสุขภาพ ดังนี้ ด้านการวิจัยและพัฒนา พัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ สร้างองค์ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ภาคเอกชน นำไปเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ อาทิ ชุดตรวจโควิด-19 Made in Thailand ชุดตรวจวัณโรค ชุดตรวจกัญชา พัฒนาการตรวจทางพันธุศาสตร์และจีโนมิกส์ทางการแพทย์ รองรับการแพทย์แม่นยำ พัฒนาผลิตภัณฑ์ชีวเภสัชภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูง เพื่อการวินิจฉัย ป้องกันโรค และการรักษาเฉพาะบุคคล ผลิตสารมาตรฐานเช่นสารสกัด THC และ CBD สารมาตรฐานฟาวิพิราเวีย ผลิตตำรามาตรฐานยาสมุนไพรไทยสำหรับอ้างอิงการตรวจวิเคราะห์ยาสมุนไพร สร้างองค์ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการสกัด พิสูจน์สารสำคัญ และรับรองฤทธิ์ทางเภสัชสมุนไพร ที่นำไปต่อยอดการผลิตในอุตสาหกรรมอาหาร ยา เครื่องสำอาง มีศูนย์ฝึกอบรมเพื่อความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์การแพทย์สำหรับผู้ประกอบการ นักวิจัย นักศึกษาเข้ามาฝึกอบรม มี One Stop Service ให้บริการแบบออนไลน์ ผ่านระบบ iLab Plus เพิ่มความสะดวกให้ผู้รับบริการ ด้านมาตรฐานห้องปฏิบัติการ รับรองห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากล ทำงานในรูปแบบ Single Platform สามารถรับบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เป็นหน่วยรับรองขึ้นทะเบียนหน่วยทดสอบทางห้องปฏิบัติการผลิตภัณฑ์ ตามหลักการ OECD GLP
ผมและทีมงานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกคน มีความพร้อมที่จะร่วมก้าวเดินไปกับทุกท่าน ในการพัฒนาห้องปฏิบัติการเพื่อสุขภาพและการพัฒนาประเทศ
วันนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข พร้อมแล้วในการสนับสนุนธุรกิจและอุตสาหกรรม เป็นบันไดต่อยอดให้ผู้ประกอบการด้านสุขภาพ ก้าวสู่ความเป็นเลิศ สร้างโอกาสใหม่ให้กับเอกชน ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนไทย ยกระดับประเทศไทย สู่การเป็น ศูนย์กลางทางการแพทย์ระดับโลก